ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน รักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบรู้ ฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย จากยอดเขาสูงเสียด
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ คนที่ปลูกอินทผลัม และก็มีความแค้นมากที่สุดก็คือแค้นด้วง <laughs> แค้นด้วงเนี่ยครับ เจาะต้นเจาะคอเราทีไรเป็นอันว่าเจ๊งทุกราย ตายทุกที ไม่มีเหลือ ผมก็บอกว่าผมแค้นนะครับท่านผู้ชม ผมตัดเลยเนี่ยดูใบเดี๋ยวผมให้ดูนี่ฮะ ผมตัดใบออกเพื่อที่จะเข้าไปถึงรูที่มันเจาะให้ได้ <laughs> ตัดใบทิ้ง <laughs> ด้วยความแค้น ตัดโอ้โหนี่ตะบี้ตะบันตัดหมดเลยท่านผู้ชม ใบอินทผลัมนะแล้วดูช่องรูที่มันเจาะเรานี่แหละท่านผู้ชม เจาะเข้าไปขนาดนี้ ดูรูที่เจาะสินะรูไม่ได้เจาะขนาดรูมันกลมๆแต่ว่าผมเนี่ยตะกรุยใช้มีดใช้อะไรตัดใบ แซะรู ไม่เจอตัว มันซ่อนตัวได้ดีนัก คือถ้าหากว่าปล่อยไว้อยู่ยังไงก็ตายครับท่านผู้ชมเจาะขนาดนี้ทะลุขนาดนี้ เนี่ยท่านผู้ชม รู ผมคลี่ออกเยอะเลยอะใช้มีดใช้อุปกรณ์เจาะ เพื่อจะเจอตัวให้ได้ไม่เจอ ท่านผู้ชมแล้วทำยังไงล่ะ <laughs> นี่ เลอะเลย จมน้ำมา ไม่คู่ <laughs> จมน้ำมา อาจเข้าไปเลยผมไม่รู้จะได้ไม่ได้ด้วยความแค้น นะด้วยความแค้นมันอะไรก็ได้นะครับก็เลยทำนี่ฮะ เนี่ยขวดไม้คู่ผมไม่มีสลักไม่มีอะไรเลย นะ เนี่ยฮะ <laughs> อัดไปในรูนี่แหละ นี่ เอาไปไม่ผสมน้ำด้วยนะ <laughs> ไม่มีผสมละอัดเข้าไปเลยนี่ อัดรูเข้าไปเนี่ยแต่จริงๆอ่ะต่อไปท่านผู้ชม ท่านไม่ต้องไป บ้าดีเดือดเหมือนผมนะประเภทตัดใบตัดอะไรเยอะไม่ต้องตัดเพราะข้างนอกไม่เป็นไรแต่ขอให้ สามารถที่จะเอาเนี่ยไม้คู่ฉีดเข้าไปได้ก็พอ นะลองดูลองดูไม่รู้ได้เรื่องไหม นะท่านผู้ชมนะ แค้น ความแค้น คือด้านหนึ่งก็คือผมไม่ชอบเคมี มันเหม็นท่านผู้ชม เคมีที่เขาใช้กันในการกำจัดด้วงนี้โอ้โหมันเหม็นมากๆไอเรานี่ก็แหมใจไม่กล้าพอนะผมก็เลยลองนี่ดู ได้ผลยังไงเดี๋ยวรายงานให้ดูนะ โดนเข้าแล้วท่านผู้ชมที่เคารพครับ นะ ด้วงเจาะคอ โอ้โหเนี่ย ปีนี้อดปีนี้อดไม่ได้ลูกแล้ว นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่โอ้โหผมจะบอกท่านผู้ชม เกินคาด เนี่ย อันนี้ผมบี้ขึ้นมา ปรากฏว่าผมอัด ไมค์คู่เข้าไป นะตามรูตามช่องเนี่ยขึ้นมาเลยท่านผู้ชม ขึ้นมาตาย แปลกดี นะชีวพันธุ์ของผมได้ผล นะครับ ขึ้นมาเลยท่านผู้ชม หนีขึ้นมาตรงรูนี้ พอหนีขึ้นมาตรงรูนี้ผมก็จัดการบี้เลย นะปรากฏว่าแสดงว่าไมคู่ได้ผลกำจัดด้วง คือฉีดเข้าไปในรูเลยท่านผู้ชมไม่เป็นอันตรายกับเราสบายใจ ปรากฏว่าด้วงหนีขึ้นมาแล้วและตายด้วย <laughs> ใช่ตายตอนนี้ผมบี้เรียบร้อยแล้วนี่ เล่นของผมสักคอเอาไป ด้วง นี่
ท้องดวงแบบนี้
<laughs> เจาะคอต้นนี่ดู
ไม่คิดว่าเป็นดวงเหมือนกับดวงที่ว่ามันกินมะพร้าวอะไรตามไอ้
อันเดียวกันนั่นแหละ
เออ ที่เป็นดวงแบบไอ้ตัวเหมือนกับไอ้นอนงอนง่ายบ้านเราอะ
อ่าฮะ
ตัวมันจะไส้คิดว่ามันกินได้จะมาดูแต่ว่าอันนี้มันเป็นเนาะ
นี่ อ๋อไม่ใช่ อันนี้มัน ตอนที่มันอ่อนมันก็ใสตอนอ่อนมันก็ใสแต่ว่าพอนี้มันก็นี่แล้ว
อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นแก้
มันแก่แล้ว
เอออันนี้มันเป็นแม่แล้ว
มันก็มาเจาะนี่แล้วมัน ถ้ามันวางไข่ข้างในครับบันเทิงแหละครับ
อ่า
ใส่ผมอัดไมค์คู่เข้าไปเมื่อวานฉีดสดๆเลย ขึ้นมาเอายาวเก็บเป็นบานุสรณ์กระทืบเลยครับผม
<laughs>
กระทืบเลย
เว้ยเนี่ยอันนี้มันตายแล้ว
ฮะ
มันตายแล้ว
นี่ แหละท่านผู้ชมเอา ให้ได้เห็นนะปรากฏว่าใช้ได้ผลนะคือผมใช้ได้ผลนี่ครั้งแรก ที่ผมอัดไมค์คู่เข้าไปในรูที่ไอ้ด้วงมันเจาะผมอยู่เนี่ย แล้วก็ใบผมเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมฮะโอ้ย ไม่รู้จะฟื้นแค่ไหนนะแต่ก็จัดการเรียบร้อยแล้วอ้าวให้เห็นท่านผู้ชมครับ เป็นเหตุชนี้ท่านผู้ชมครับผมก็ใจร้อนแล้วก็บวกกับความแค้น ก็เลยตัดก้านตัดใบนะเอามีดเคียวนะครับงัดแงะเพื่อที่จะเอาตัวของด้วงออกมาให้ได้ สุดท้ายก็นี่นะครับเอาไม้คู่ลองซัดเข้าให้ซะเป็นยังไง ก็ไม่รู้ครับเพราะว่าโดยการใช้ของผมผมก็ใช้บำรุงนะบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากนะครับทำให้เขาเจริญเติบโต แต่ว่าการกำจัดด้วงกำจัดอะไรพวกนี้อาจารย์หนึ่งดินแกเคยเล่าให้ผมฟังนะคนผลิตนี่แหละ เจ้าของสูตรที่เรียนรู้มาจากนักวิชาการของญี่ปุ่นบอกว่ามันกำจัดด้วงได้นะวิเชียร แกก็เคยบอกผมแต่ผมไม่เชื่อ <laughs> นี่ครับมันกำจัดไปแล้วปรากฏว่าหลังจากใส่ไปแล้วตายท่านผู้ชม นะ ขึ้นมาตายที่ปากนี่เลยแล้วผมก็หยิบออกมานะครับหยิบออกมาแล้ว คือตายแล้วอ่ะท่านผู้ชมผมก็แปลกใจว่าเฮ้ยตายเว้ย นะครับและที่สำคัญคือ ไม่เป็นอันตรายต่อคนใช้ด้วยนะ อันนี้มันเป็นชีวภัณฑ์นะท่านผู้ชมตราไมคู่ของผมเนี่ยตอนหลังมานี่ผมไม่ติดสติ๊กเกอร์เลยส่งขวดขาวๆนี่ไปเลย นะครับทางโรงงานเขาผลิตมายังไงก็ส่งไปอย่างนั้นเลยท่านผู้ชมเพียงแต่ว่า ก็จะบอกท่านไปว่าเอาใช้แบบนี้จะแบบนี้นะ แต่ตอนนี้เนี่ยคนที่นำไปใช้ ท่านที่นำไปใช้กำจัดด้วงที่มันเจาะนี่นะท่านอัดเข้าไปในรูเลย ท่านไม่ต้องมาทำบ้าดีเดือดเหมือนผมนะครับมาตัดใบมาตะกุยจนต้นเขาเละเทะขนาดนี้ท่านผู้ชมนะ จนต้นอินทผลัมเละเทะขนาดนี้เนี่ยจะฟื้นยังไงแต่ว่าตัวด้วงน่ะขึ้นมาตายแล้วท่านผู้ชมเอาเป็นว่าท่านที่จะเอาไปใช้นะ ไม่ต้องไปตัดใบ เพียงแต่ว่าให้เห็นรูนะครับเห็นรูแล้วก็อัดไม้คู่เข้าไปในรูเลยนะครับอัดไม้คู่เข้าไปในรูนะฮะไม่ต้องผสมน้ำเอาเข้มข้นเข้าไปเลยท่านผู้ชมอัดมันเข้าไปแล้วจะขึ้นมาตายอย่างที่ผมใช้เนี่ยท่านผู้ชมอ้าวสบายใจต่อไปนี้ก็ฉีดไม้คู่ไว้ที่คอกันไว้ทุกต้น เวลารดน้ำเนี่ยก็พยายามไม่ฉีดน้ำที่คอต้น นะครับให้ ไม้คู่เนี่ยเขาคอยเป็นเกาะกำบังไม่ให้พวกไอ้ด้วงพวกอะไรมาเจาะที่คออ่ะท่านผู้ชม <laughs> สบายใจขึ้นมานิดนึงละมีของใช้แล้วแบบปลอดภัยไม่ต้องใช้สารเคมีละท่านผู้ชมครับ เอ้ยใช้ได้ใช้ได้ ตายเลย <laughs> เอาฉะนั้น ผมก็ใช้นี่วิธีการป้องกันผมนะเอาไม้คู่ ใส่ทุกต้นเลยคันนี้ นี่กันไว้กันไว้ ไอ้นี่ ผมไม่ได้ผสมน้ำเลยนะท่านผู้ชมนะ ไม่ผสมน้ำ ผุดฉีดเข้าไปเลย แสดงว่ามันใช้ได้แสดงว่ามันใช้ได้แม่ สูตรอาจารย์หนึ่งดินนี่ไม่ธรรมดา ฮะ สูตรอาจารย์หนึ่งดินนี่ไม่ธรรมดาซะแล้ว <laughs> นี่ ฉีด ใส่ไม้คู่ผมใช้ได้แบบนี้แล้วแม่สบายนะครับท่านผู้ชม ไม่เป็นอันตรายนี่ผมไม่ได้ปิดจมูกเลยนะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมไม่ปิดจมูกเลย นะครับ นี่ โอ้ ค้นพบโดยบังเอิญด้วยความโมโหด้วยความแค้น <laughs> ด้วยความโมโหมาความแค้น อัดไม้คู่เข้าไปในรูออกมาตายเลย <laughs> ใช้ได้ใช้ได้นะผู้ชมนะเอ้านี่นะ อันนี้ที่อย่าบอกว่าแล้วคนเก่าๆไม่ใช่ที่มันเก่างี้เพราะว่ามันจมน้ำ ตอนที่น้ำท่วมมาน่ะมันลอยอยู่ ก็เลยอย่างนี้ผมเอามาจัดการซะ ของใหม่มีไม่มีดิผมก็ให้โรงงานเขาผลิตให้สูตรของอาจารย์หนึ่งดิน เขาเรียนรู้มาจากศาสตราจารย์ของประเทศญี่ปุ่นมาเผยแพร่เขาเมื่อประมาณ40 ปีที่แล้วอ่ะนะฮะ เผยแพร่ให้เขาทำเมื่อ40 ปีที่แล้ว ตอนนี้เขาก็ทำอยู่นะครับแล้วก็เผยแพร่มา ผมก็เอาสูตรเข้ามาเนี่ยมันช่วยในเรื่องของอะไรทำให้พืชมันเจริญเติบโต ป้องกันเพลี้ยป้องกันแมลงได้ กันเพลี้ยป้องกันแมลงแล้วก็ทำให้พืชเนี่ยมีการเจริญเติบโตกินอาหารได้ดีนะครับผมก็ใช้ในเฉพาะในส่วนนั้นนะท่านผู้ชม แต่ไอ้ที่ด้วงเนี่ย ผมโดยบังเอิญด้วยความแค้นของผม นะโอ้โหเจาะคอทะลึกเลย ผมก็ตะบี้ตะบันแล้วมีดฟันเลย นะ มีด <coughs> ขออภัย มีดฟันใบตัดใบเจาะรูไม้ทิ่มไปไม่เจอตัวท่านผู้ชม แล้วไม่เจอตัวทำไงอ่ะไม่รู้ทำไงอ่ะก็เลยเอานี่ ไม้คู่เนี่ยนะเอาไม้คู่นี่แหละเนี่ย ฉีดเข้าไปในรูเลย ออกมาตาย <laughs> ได้เรื่องแล้วคราวนี้ ผมก็ ลาดคอทุกต้นเลยคราวนี้ ไม่ได้ผสมนะผมเข้มข้นเลยนะผู้ชมฉีดเลยปืดเลยนะเข้มข้นนะผู้ชมครับเอ้า มีของดีก็มาเล่าสู่กันฟังว่าผมใช้ได้นะ มันฆ่าด้วงตาย <laughs> นะท่านผู้ชมนะ